สวัสดีครับ Easy แนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆในเรื่องของการวางแผนการเงินนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยอยากจะมีเงินเก็บในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวในอนาคต หรือการวางแผนเกษียณนะครับ วันนี้ซี่แนะนำการลงทุนนะครับ ก็จะมาชวนเพื่อนๆนะครับ วางแผนการเงินโดยใช้โปรแกรม อี แซด Calculator นะครับ จากเงินปัจจุบันที่เราจะต้องวางแผนนะครับ ออกไปเนี่ยและนำเงินไปวางไว้ในที่ที่ เรียกว่าทำให้เงินเติบโตแล้วกันนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับ อยากจะเก็บเงินนะครับ หรือวางแผนการเงินเนี่ยในอนาคตเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรบ้างนะครับ แต่มันแค่ว่าวันนี้เราวางเงินที่เราเก็บในแต่ละเดือนเนี่ยไว้ถูกที่หรือเปล่า เงินมันงอกเงยหรือเติบโตหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยตั้งใจอยากจะวางแผนนะครับ ให้กับตัวเองเนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ โปรแกรมเนี่ยเราจะต้องใส่เป็นเครื่องหมายลบข้างหน้า เนื่องจากว่าเราจ่ายออกไปนะครับ เราเอาเงินออกไปเก็บนะครับ ไปฝากเขาไว้นะครับ วันนี้นะครับซี่จะทำให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยต่อเดือนเนี่ยไปฝากไว้กับธนาคารนะครับ ในอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้วยระยะเวลา สิบ ปีนะครับ สิบ ปี สิบ ปี สิบสอง สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ อันนี้ที่ใส่เป็นเดือนเพราะว่าเนื่องจากว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถนัดหรือชอบหรือบริหารการเงินได้รายเดือนเนี่ยสะดวกกว่ารายปี เนื่องจากว่ารายเดือนเนี่ยมันเป็นเงินก้อนเล็ก แต่ถ้าเกิดว่ารายปีเนี่ยเพื่อนๆจะต้องจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ออกไปนะครับ เพราะว่าต่อเดือนเนี่ยเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนึงก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บเป็นรายเดือนเนี่ยมันก็อาจจะง่ายกว่านะครับ อันนี้จะทำให้เห็นเป็นรายเดือนไปเลยนะครับ ก็คือเงินต้นนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลานะครับ สิบ ปีก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินก้อนนี้นะครับไปฝากไว้กับธนาคารจะเป็นเงินเท่าไหร่ เราไปกดตรง Future Value นะครับ เอฟ วี กันเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับระยะเวลา สิบ ปีเราเอาเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไปฝากไว้ที่ธนาคารนะครับ เราจะได้เงินสะสมอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบหก บาท ห้าสิบสี่ สตางค์นะครับ แต่อย่าลืมว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทที่เราจ่ายออกไปครับเพื่อนๆ มันจะมีเงินต้นเราอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็แปลว่า สิบ ปี เราจะได้อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก บาทจุดห้าสี่ สตางค์นะครับ จากอัตราผลตอบแทน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของธนาคารณปัจจุบันนะครับ กับอีกรูปแบบหนึ่ง ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะครับนำเงินมาฝากไว้กับกองทุนรวมนะครับ กับกองทุนรวมนะครับ ที่มีเครดิตดีนะครับ ถึงจะไม่การันตีในเรื่องของอัตราผลตอบแทน แต่เป็นแค่ว่าแน่นอนหลักก็คือมูลค่าผลตอบแทนมันจะมากกว่าเงินฝากธนาคารอยู่แล้วนะครับ โดยทั่วไปก็คือ ก็เหมือนเราเล่นหุ้นนะครับ แต่แค่ว่ากองทุนรวมเนี่ยมันเป็นอัตราผลตอบแทนถัวเฉลี่ยในในพอร์ตนั้นๆ ในกองทุนนั้นๆนะครับ วันนี้ซี่จะทำให้ดูที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเป็นอัตราผลตอบแทน ถัวเฉลี่ยที่กองทุนรวมทำได้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะระยะเวลาเท่ากันนะครับ แล้วก็เงินต้นเท่ากัน เรามาดูว่าเงินเราจะเติบโตเป็นเท่าไหร่นะครับ นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าในอัตราผลตอบแทนที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินที่เราฝากเข้าไปเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระยะเวลา สิบ ปี นะครับ เงินเราในอนาคตเพิ่มขึ้นเป็น สองแสนสี่หมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเก้า บาท สอง สตางค์นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีเงินต้นเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ก็แสดงว่า ประมาณ หกหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเก้า บาท สอง สตางค์เนี่ยคือผลตอบแทนที่ได้จากกองทุนรวมนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะสอดคล้องกับ ตัว กองทุนรวมที่มีมูลค่าณปัจจุบันอยู่นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเราจะเข้าถึงหรือเราสามารถซื้อกองทุนรวมพวกนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ สามารถซื้อได้กับผู้ที่ มี Certificate ก็คือ ไอ ซี License ผู้แนะนำการลงทุนนะครับ กับบริษัทประกัน กับบริษัทนายหน้าการลงทุนต่างๆ ได้เช่นกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันซี่ก็อยากแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลงทุนนะครับ ก็ลองทักเข้ามาปรึกษาได้ครับ สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ